ผมก็ไม่คิดว่าผมจะทำอะไรแบบนี้ได้
ผม search ในเน็ตเลยครับ วิธีการ pose ให้หล่อเขาบอกว่าให้เอามือล้วงกางเกง พอผมใส่กางเกงปุ๊บไม่มีกระเป๋ากางเกง
หล่อมาก แบบไม่เคยเห็นตัวเองในแบบลุคแบบนี้เหมือนกันอะเห็นแล้วอุ้ยหล่อนะ
เขาบีบมาครับต้องทำอย่างนี้ 5 6 7 8
เฮ้ย
อะไรเป็นคลาสสอนที่แพทเทิร์นพูด EP 0.0 ครับผม
Speaking นะครับไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามนะครับ คุณสามารถพูดได้หมดทุกอย่างครับ ก็พูดพูดไปเรื่อย
รักไหมพูดไป
นิดนึงครับ แต่ว่ารักแล้วครับ รักรักมาก
เอ้ย
น้องรัก
รักกัน
เรามีครูอีกคนหนึ่งนะที่เราไม่ผิดหวัง
เฮ้ยมือนี้ไว้ใต้ท้องอีกข้างหนึ่งไว้ข้างบนแล้วยกขาขวา
มันจะมีภาษาหนึ่งเป็นภาษาของพี่แพทเทิร์นนะครับอีกต่อไปพอพี่เขาพูด
จริงไหมเนี่ย
จริง
อยู่ดีๆก็วู้ฮู้ฮะแพทเทิร์นเป็นไร
Two houses one story. ผมชื่อสมานะครับ ก็วันนี้มาถ่าย KV นะครับผม ก็อันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับผมที่จะได้มาถ่าย KV วันนี้outfit เหรอครับวันนี้ ผมชอบนะมันแบบขาวทั้งตัวเลยแล้วก็แบบ prop ก็เยอะอยู่
จะเริ่มจากเลเวลที่ไม่ต้องยิ้มจนเป็นแบบสนุกได้เลยพี่เดี๋ยวคอยดูพี่ไว้เดี๋ยวมองพี่ไว้เดี๋ยวพี่บอกไปเลย
สวัสดีครับ ผมคินนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนไว้ด้วย ก็วันนี้เรามาถ่าย KV ครับผม Key Visual ตื่นเต้นนี่ครับ ตอนนี้น้องสมาร์ทได้ถ่ายไปก่อนแล้ว ก็น่าจะเป็นผมคนต่อไปใช่ไหมนะ เต็ม 10 ให้สัก 7 แล้วกัน นานแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้มาถ่าย แต่น้องหล่อมากน้องมีแบบกันพุงกันคิ้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลย แล้วก็อากาศในห้องหนาวมากนะ ขนาดชุดหนานะ ปกติตอน fitting นี่แบบเหงื่อออกแล้วนะแต่ว่าห้องนี้เย็นเจี๊ยบเลยยังอะไรยังไม่รู้อะไรขนาดนั้นก็เลยแบบว่า ยืนถ่ายถ่ายถ่ายแล้วพี่เขาก็ไกด์ก็ผมก็ชอบนะครับ เต็ม10ผมให้ 8.5แล้วนะครับเจอมืออาชีพเจออะไรแบบนี้ก็เลยแบบตื่นเต้นครับ
Hey, what's up? กลัวอะไรไม่ต้องลังเล
Ace it up. Come with us, it's time to play.
ความฝันที่มีมันจะอีกไกลเท่าไรไม่เป็นไร We'll be okay.
สวัสดีครับ ผมอินทวินนะครับ ชอบกินชอบนอนชอบชาบู ชอบหมูกระทะครับ นอนเยอะๆครับ แล้วก็มาร์กหน้าก่อนนอนด้วย แล้วก็ให้คุณแม่มาส่งตอนเช้า เพราะว่าผมจะได้หลับมาในรถ เพื่อที่จะได้ fresh อยากให้ภาพออกมาดีที่สุดให้ทุกคนเห็นแล้ว ที่เขาบีบมาครับต้องทำอย่างนี้ 5 6 7 8
เฮ้ย
นี่เป็นไงล่ะ
พอใจไหม
หล่อมาก แบบไม่เคยเห็นตัวเองในแบบลุคแบบนี้เหมือนกันอะเห็นแล้วอุ๊ยหล่อนะ ตื่นเต้นกว่าที่คิดมาก แล้วก็เอาจริงๆต้องให้พี่ๆเขาช่วยบีบมากว่า ยังติดแบบยิ้มไม่สุดอะแต่พอพี่ๆเขาบีบขึ้นแบบอุ้ยหล่อกล้ามากขึ้นครับ แล้วก็ พี่ๆก็บอกว่ามันก็โอเคมากขึ้นก็ดีใจครับหวังว่าพี่ๆเขาจะได้รูปดีๆกลับไปเยอะนะครับ
เดิมพันไปกันให้สุด I'm all in it's time to make มันจะแพ้จะชนะให้มันรู้กันไป It's calling my name.
ชื่อแพทเทิร์นครับ เป็นพี่ชายกลางคนเกือบโตสุดครับ
แล้วนี่พี่มาทำอะไรครับวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้พี่มาถ่าย KV ครับผม
แล้วเป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าพี่โพสท่าไม่ค่อยเก่ง อาจจะต้องให้สมาร์ทช่วยสอนพี่โพสท่า
แล้วทำการบ้านมาเป็นไงบ้าง
พี่ทำการบ้านมา พี่ส่องกระจกแล้วพี่พยายามโพสท่า
พี่ว่าข้างไหนหน้าพี่ข้างไหนหล่อสุดครับ
พี่รู้สึกว่า ข้างนี้
ขอสามแอคที่มั่นใจ หนึ่งสองสาม
กล้องแตกท่า signature
signature signature
It's calling my name, it's calling my name. Let's get it on. Go round a full house, full heart, let's go. ใจเรามันสุดเกินใคร ต้องแลกเท่าไรไม่
รูปหล่อมาก
หล่อ
เห็นรูปตัวเองแล้วพอใจไหมครับ
สันกรามมันบาดใจเนาะ
ครั้งแรกของผมเลยตื่นเต้นมากเลย
ดีมากเลยทุกคนกินมองอยู่ตอนเนี้ย
ภาพที่ออกมาก็ผมชอบนะครับ ชอบเลยนะครับ ก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่ว่าจากตอนแรกที่เกร็งๆไม่รู้ว่าจะทำท่าอะไรดีแต่พอไปถ่ายเสร็จก็โอเคโล่งขึ้นเยอะเลยครับ
Two houses one heart we go คงต้องลองเสี่ยงดูจะไหนแค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว
สวัสดีครับ ผมภูมิถิ่นนะครับ วันนี้พวกเรามาถ่าย KV กันเตรียมตัวมาไงหรอ ก็ หลังซ้อมเต้นเสร็จแล้วครับก็ กลับบ้านไปนอน ตื่นเต้นมากครับ ชอบนะ <laughs> โอเคบอกว่าโอเคเลยอ่ะ ตอนที่คิดออกจากบ้านครับ
เกิดเหตุ
วันนี้เป็นคลาสสอนพี่แพทเทิร์นพูด EP 0.0
คลาส speaking นะครับ
speaking ใช่แล้ว เพราะว่าพี่แพทเทิร์นเนี่ยเป็นคนที่ถ้า introvert นะครับ วันนี้เราจะสอนให้พี่แพทเทิร์นเป็นคนที่เป็น extrovert มากขึ้นครับผม
อย่างแรกก็คือไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามนะครับ คุณสามารถพูดได้หมดทุกอย่างครับ เจอคนนู้นคนนี้ก็แบบก็พูดพูดไปเรื่อย
เราลองดีกว่า
ลองดีกว่า
อ่ะลองดูลองดู
เอาวันนี้เรามาเจออะไรกันบ้างครับ
วันนี้เรามาถ่าย KV ครับของรายการ Two Houses
แล้ว ลองอธิบายชุด
ชุดก็
แบบว่ามีอะไรที่เรารู้สึกแบบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าชอบใช่ไหมผมชอบรองเท้ามากครับ
อาจจะมีแบบว่ามันเป็น accessory ใช่ไหมครับมันดูน่ารักมากเลยครับผมแล้วก็ชอบ ของเรามากเลยมันดู เท่ครับ
และใน EP ต่อๆไปนะครับพี่เพชรก็จะพูดเก่งมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเรา จะช่วยสอนพี่เพชรทุก EP เลย
นี่อย่าเพิ่งไป
ไอ้เพิ่งไปด้วย
อย่าเพิ่งไป ถ้าพูดถึงว่าเอ้ยวันนี้เรามา present เรื่องทรงผมของเรากันหน่อยดีกว่าเพราะอะไรครับ
คือตอนแรกเนี่ยผมใช่ไหมมันจะต้องปัดมาข้างขวาแต่ผมอะไม่เคยปัดมาข้างขวาผมก็เลยปัดมันปัดไปข้างซ้ายต่อเพราะผมบอกว่าผมรู้สึกว่าผมรูปแบบมันความรู้สึกแบบแปลกๆก็แบบผมข้างนี้ก็แปะเอาไว้ตรงเนี้ยแล้วปกติจะเป็นแบบว่าคอมมาใช่ไหม
ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามนะครับ คุณสามารถพูดได้หมดทุกอย่างครับ ก็พูดพูดไปเรื่อย ผมบุคคลคนใหม่นะครับผมมา
ตกใจ
มาแล้วครับผม
มาแล้ว
บุคคลที่สี่นะครับผมบุคคลที่สี่นะครับมาแล้วครับ
เสร็จแล้ว
คือนี่กำลังคุยอะไรกันผมอะไม่ได้คุยแต่น้องอะคุย
เขาบอกว่าเวลาแพทเทิร์นคุยกับพี่เสียงเป็นนุ่มหรอ
จริงเหรอ
นี่คือผมจะเล่าให้ฟังตอนพี่เซนสอนพี่คินใช่ไหมตอนนั้นสอนเต้นแล้วก็แบบเสียงนุ่มแล้วก็แบบพี่คินครับทำ
ถ้าตัดภาพอีกมุมนึง
เพราะพี่คินแบบว่าอายุเยอะกว่าผมเลยไม่กล้า
ไม่กล้าเรียก เขาเรียกว่าให้เกียรติไง
แล้วมันจะมีภาษาหนึ่งเป็นภาษาของพี่แพทเทิร์นนะครับ คือตอนนี้คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าอีกต่อไปพอพี่เขาพูดมากขึ้นนะครับเขาจะมีภาษาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ
อย่างเช่น
จริงไหมเนี่ย
จริง
อยู่ดีๆก็ว้าวขึ้นมาแล้วแบบฮะแพทเทิร์นเป็นไร
เวลาเต้นใช่ไหมเขาจะมีแบบว่าคำพูดแปลกๆอะที่มันแบบ
ที่ซ้อมอะไรสักอย่าง
ป้าอะไรของเขาแบบเนี้ย
โป้งโป้ง
ปกติเวลาผมเต้นใช่ไหมจะไม่ค่อยแบบว่านับแบบ1 2 3 4 5 6 7 8สักเท่าไหร่เพราะว่าผมชอบเต้นเต้นเต้นกับเพลงใช่ไหมครับ มันก็เลยออกมาเองผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันก็เลยจะเป็นแบบว่า
ชะชะโป้งโป้งโป้ง
Full house full heart let's go ใจเรามันสุดเกินใคร ต้องแลกเท่าไรไม่กลัว Full house full heart let's go คงต้องลองเสี่ยงดู จะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว
ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับการถ่าย key visual ของพวกเรานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเซตที่เหลือจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยวันนี้สนุกมากๆนะครับ น้องๆเป็นไงบ้างครับ
วันนี้สนุกมากๆครับ รู้สึกว่าชอบ outfit มากๆ พี่สไตลิสต์เก่งมากๆ ช่างหน้าช่างผมก็สุดยอดมากเลยครับทำให้เราเปลี่ยนลุคเปลี่ยนโฉมกัน โอ้โห เลิศสุดๆไปเลย
โอ้วันนี้ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกสนุกแบบว่า happy มากๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่ๆแล้วก็ ทีมงานทุกๆคนด้วยวันนี้ใจดีมากๆเลยครับ
ฝากติดตามเลยนะครับผม รายการ Two Houses
ก็วันนี้เป็นวันแรกที่ผมได้พูดเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง 5 คนด้วยนะครับ ที่รายการ Two Houses
วางเดิมพันไปกันให้สุด I'm on
In it's time to make มันจะแพ้จะชนะให้มันรู้กันไป It's calling my name It's calling my name Let's get
ผมก็ไม่คิดว่าผมจะทำอะไรแบบนี้ได้
หล่อไหม อุ้ยไม่ถึงว่ากันดั้มหล่อ
อะ
หล่อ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 เก่งมากเก่งมากเรียบร้อยครับ
Full house full heart let's go ใจเรามันสุดเกินใคร ต้องแลกเท่าไรไม่กลัว Full house full heart let's go คงต้องลองเสี่ยงดู จะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว Ta-da ah ah ta-da ah ah ta-da ah ah ta-da ah Two houses one heart we go คงต้องลองเสี่ยงดู จะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว
Full house on the hands ไม่มีคิดเยอะไปคว้าฝันใกล้ฉันมาพิชิตฮะ Never stand in the mid you be roll with the king ปะนี่ก็จะ let you rest love
Let's do it, do it for life ทำที่เขาทำไม่ถึงเล่นให้ใหญ่อะ Raise it up with the vibe Showing up we poker face it's alright วันเดิมพันไปกันในสุด I all in it's
ตื่นเต้นอะผมไม่รู้ว่าผมแบบเอามือเอาอะไรไว้ตรงไหนดี จริงๆ อันนี้ไม่ใช่รอบแรกที่ถ่าย photo shoot ครับ แต่ว่า ผม pose ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้เรามาถ่าย KV กันครับผม ผม รู้สึกว่า มันดีครับ แต่ว่าจะดีไม่ดีอยู่ที่ทุกคนดูว่ามันจะดีหรือเปล่า ทุกคนจะชอบหรือเปล่าลุคนี้อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ตื่นเต้นไหมสุดๆครับ ซึ่งมือสั่นแล้วตอนนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะสนุกแน่ๆนอน
สวัสดีครับ เก่งเองนะครับ วันนี้ก็เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย เพราะว่าไม่รู้ว่า KV คืออะไร ครับ นอนครับ นอนเยอะมาก ซ้อมเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็กลับไปนอนเลยครับคือปกติเวลามาซ้อมกันอะไรอย่างงี้ก็แบบไม่ค่อยได้เห็นเพื่อนๆแบบว่าแต่งเต็มอะไรกันนี้สักเท่าไหร่ฮะก็แบบว่าแปลกหูแปลกตาดี
สวัสดีครับ ชื่อโนเอลครับตื่นเต้นไม่คิดว่าจะถ่ายคนแรก ตารางมันเป็นคนกลางๆ แต่ว่ามาเร็วก็เลยได้ถ่ายคนแรกเลยครับ อุ๊ยชอบนะครับ ความฝันผมเลยคือทำผมแบบผมหยิกนี้แล้วก็ได้ทำนี้ด้วย
สวัสดีครับ ชื่อกันน้ำครับ อายุ 22 ปีครับ
นี่ชุดของกันดั้มนะครับ เท่ไหม เป็นขาวล้วนแล้วยังมีความซ่าอยู่นะก็คือทรงผม
มีการทำการบ้าน มีการหาคิดท่า pose เมื่อกี้ pose ไปแล้ว
อ่ะ ปึ้ง
ปึ้งอ่ะปึ้ง
ตอนนี้เครียดแล้วเริ่มเครียดเพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นรูปของทุกคนครับว่าดีมากหล่อมากครับ
สวัสดีครับผมก็ผมสตรองนะครับผมอายุ 21 ปีก็คือวันนี้เรามาดูเบื้องหลังกันเพราะวันนี้เรามาถ่าย Key Visual กันก็คือของรายการ Two Houses ใช่ไหมครับผมเมื่อวานผมมาร์กหน้ามาด้วย ปกติแบบเราชอบแบบมองในกระจกแล้วก็หาอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับผมวิกเตอร์นะครับแต่งนู่นแต่งหน้าอะไรอย่างนี้แล้วก็แต่งชุดพร้อมที่จะถ่ายครับก็เป็นชุดแบบว่าชุดพิเศษที่ เตรียมไว้ให้ทุกคนได้ดูครับพอได้ลองแต่งดูได้ลอง fitting ดูก็ชอบครับ โอ้ยก็จะมีแบบอะไรนู่นนี่นั่น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอเคไม่ได้เดี๋ยวสไตลิสต์ว่าครับ
ผมก็เพิ่งรู้เลยว่า KV มันคืออะไร แล้วเมลก็ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าไม่รู้ว่า จะ act ยังไงดีให้มัน ดูไม่เก้งๆกังๆซึ่งตอนนี้ก็เก้งๆกังๆมากๆเลยครับผม search ในเน็ตเลยครับวิธีการ pose ให้หล่อเขาบอกว่าให้เอามือล้วงกางเกงพอผมใส่กางเกงปุ๊บไม่มีกระเป๋ากางเกง
สวัสดีครับผมชื่ออาร์ตี้ครับอายุ16 ปีครับแล้วก็ ผมก็ตื่นเต้นมากครับที่ได้มาถ่ายนี่เป็นครั้งแรกเพราะเป็นครั้งแรกของผมในการแบบถ่ายที่แบบใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ
วันนี้บุญก็มาถ่าย KV ครับผมรู้สึกสนุกมากๆตัวเองเป็นคนที่ชอบถ่ายแบบอยู่แล้วตื่นเต้นแต่สนุกมากๆครับ ประมาณนี้ครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบแน่ๆเลยยังไงก็ต้องรอติดตามกันดูนะเพราะว่า รูปหล่อมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แย่งงานช่างกล้องได้
คุณชื่ออะไรมาจากไหนกันบ้างครับ
ผมชื่อ อายุ 45 ล้านปีครับ
ส่วนผมชื่อ อายุ 25 ล้านปีเหมือนกันครับ
ครับผม ครับชื่อเต็มครับ
ก็อยากเล่นด้วยอ่ะ
มาอยากถือบ้างอ่ะขอลองถือได้ไหม
ผมชื่อ ครับผม
ผมฟังไม่ทันขออีกทีได้ไหม
ผมชื่อ
เอ้ยเมื่อกี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ผมเปลี่ยนมาถ่ายคุณตอนนี้ได้ปะ ผมเห็นแล้ว
ไม่ก็มือมันสั้น
ติดใจ
ผมผู้รายงานข่าว สวัสดีครับคุณโอเอลครับวันนี้เราอยู่กับรายการผมไม่ใช่โอเอลครับผมชื่อ สวัสดีครับคุณ
ไหนลองขอสักสามท่าเอาแบบธรรมชาติก็ได้หรือว่าจะคิดก็ได้เรื่องแบบตามคุณเลยตามความคิดของคุณความสร้างสรรค์
ตอนนี้เราอยู่กับคนที่ป่วนที่สุดนะครับ ป่วนที่สุดในชีวิตกันแล้วแต่เราทำยังไงสอนเขาไป
มันนุ่ม
ผมลดน้ำหนักแล้วน้องมาจับพุงผมแล้วน้องพูดว่าเอามันคืนมาไม่น่าหายไปเลยเลี้ยงเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งหายไปไหน
เพราะมันไม่มีอะไรนุ่มไม่จับแล้วมันจะหมดมันเหลืออีกนิดเดียวมันก็จะหายไปแล้ว
รักไหมพูดไป
นิดนึงครับแต่ว่ารักแล้วครับรักมาก
รักเร็วกอดเร็ว
เอ้ย
น้องรัก
กัน
แต่ตอนเนี้ยที่พวกพี่มาให้กำลังใจแกมาลุมแกเนี่ยเพราะเราจะสอนท่าโพสให้กับอาร์ตี้
ยังไง
ถูกใช่ไหมเรามีครูอีกคนนึงนะที่เราไม่ผิดหวัง
เฮ้ยมือนี้ไว้ใต้ท้อง อีกข้างหนึ่งไว้วนแล้วยกขาขวา
เป็นกำลังใจให้
อย่าลืมนะอย่าลืมนะนี่นะ
ลูกหนูไปเรียนแล้ว
สิ่งที่อาร์ตี้ทำครั้งนี้ พี่เห็น มันเป็นสิ่งที่อาร์ตี้ตั้งใจพี่จะทำมัน
แป๊บนึงจะครับ น้องคนสุดท้องของเราใช่ไหม จะทำสิ่งนี้ออกมาให้พวกพี่ได้ภูมิใจ ฝากเป็นกำลังใจ ให้อาร์ตี้ด้วยนะครับ
ก็เข้าใจว่าน้องกังวล เพราะว่าน้องไม่เคยโพสอย่างนี้ เก่งก็ไม่เคยโพสอย่างนี้เหมือนกัน
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการถ่าย KV เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไหนความรู้สึกแต่ละคนแต่ละคนเรียง
ไล่ไล่ไล่
น้องเล็กไหมน้องเล็กมาน้องเล็ก
มาก็ตื่นเต้นดีครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เป็นครั้งแรกของผม แล้วก็รู้สึก ดีใจมากที่ได้มาถ่ายรูปกับพี่ๆทุกคนในวันนี้ครับ
ผมก็ตื่นเต้นผมก็เหมือนกับน้องเลยแต่ว่าผมแค่แบบตกใจนิดหน่อยแบบว่าลุคของพี่โนเอลอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหนละเนี่ย นานๆทีเขาเห็นเขาเป็นอย่างนี้ไง
สนุกดีครับ enjoy ประสบการณ์อะไรใหม่ๆครับ
ตื่นเต้นมากครับ วันนี้ก็เมื่อคืนนอนไม่หลับเพราะว่าตื่นเต้นสุดๆเลย แล้วก็วันนี้คือทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเท่าไหร่ครับ เพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นอยู่แล้วก็เลยไม่ได้คิดอะไรไว้เลยเลยแบบลนๆ
ผมก็สนุกดีครับ ยิ่งตอนพี่ๆเขาบิวกันแบบเอ้ย มันรู้สึกมี energy อย่างนั้นเราก็จะแบบรู้สึกว่าเออเราทำอย่างนี้ก็ได้นี่ว่าอะไรแบบนี้ครับก็สนุกดีแล้วก็โน้ตว่าข้าวในกองอร่อยมาก
ของผมก็เหมือนน้องๆเลยครับ แต่ว่าผม ได้บากคิ้วด้วยครับครั้งแรกในชีวิตเลย ตอนแรกผมตกใจมากนึกว่าต้องโกนจริง
ๆ ก็สำหรับผมนะครับผมได้ มีประสบการณ์ใหม่ๆ ก็สนุกมากๆเลย แล้วก็ได้เห็นมุมมองใหม่ๆของเพื่อนๆหลาย ๆ คนครับ อาจจะหล่อแล้วแต่ตอนเนี้ยวันเนี้ยหล่อกว่าเดิมอีกครับผม
อุ้ยเขินอันนี้เป็นในชมนะอันนี้เป็นในชม
ครับผมครับก็เหมือนที่เจมส์พูดไปนะครับ ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แต่งหน้าแต่งตัวเท่าไหร่วันนี้ก็แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศก็ไม่ชินตัวเองเหมือนกัน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำอะไรอย่างนี้ถ่ายรูปจริงจังมากก็เกรง แต่ก็สนุกครับสนุกครับ
วันนี้เอาจริงๆวันนี้ว้าวเพราะว่าหลังจากที่ทุกคนแต่งหน้าเสร็จอะแล้วแบบได้เห็นหน้าแต่ละคนอะ ปกติไม่ได้เห็นใช่ปะเพราะว่าทุกคนเต้นไงเห็นแค่ showcase แต่มันไม่ได้จริงจังขนาดนี้ไงแต่พอเห็นวันนี้ทุกคนแบบมันใช่แล้วมันมาแล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ก็ฝากพวกเรา 2HOUSES กันด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามกันในทุกช่องทางด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบาย